สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะพามาทำราดหน้ากินกันนะคะเป็นราดหน้าสูตรของหญิงค่ะ
แต่
ซึ่งหญิงตั้งชื่อให้เขาว่าราดหน้าองค์หญิงค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หญิงใช้หมูสันคอค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หมักด้วยน้ำมันงาเล็กน้อย ไข่ไก่1ฟองน้ำตาลมะพร้าว
น้ำ
และซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี พักไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีเวลาหมักไว้นานๆได้จะยิ่งดีนะคะ เตรียมในส่วนของผักกันค่ะ ผักที่หญิงใช้วันนี้มีคะน้าฮ่องกงข้าวโพดอ่อนและแครอทค่ะ
ข้าว
ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้หญิงจะใช้เส้นวุ้นเส้นค่ะ
และ
ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะคะน้าฮ่องกงหญิงก็จะเอามาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะข้าวโพดอ่อนหญิงจะผ่าแล้วก็หั่นครึ่งค่ะเปลือกอ่อนๆของเขาหญิงใช้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เอาทิ้งค่ะ ในส่วนของแครอทหั่นให้เป็นชิ้นค่อนข้างบางนะคะกระเทียมไทยค่ะ
ค่ะ กระ
ตีรอไว้เลยค่ะ วันนี้หญิงใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงนะคะผสมน้ำเตรียมรอไว้ได้เลยค่ะ
คะ
มาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
หญิงใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะตามด้วยเส้นวุ้นเส้นลงไปค่ะ
ค่ะ
และหญิงก็จะใส่กระเทียมเจียวซีอิ๊วดำลงไปผัดเล็กน้อยค่ะ
และ
ให้เส้นเขาสุกค่ะเส้นเริ่มสุกนิ่มตักขึ้นพักไว้เลยนะคะ
ค่ะ
ผัดแค่แป๊บเดียวค่ะ มาทำในส่วนของน้ำราดหน้าค่ะ หญิงใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียมจนกว่ากระเทียมส่งกลิ่นหอม
ผัด
หญิงใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปแบบนี้เลยค่ะหญิงใช้น้ำเปล่าเติมลงไปในชามหมักหมูเมื่อสักครู่เตรียมรอไว้นะคะผัดเนื้อหมูกับกระเทียมจนส่งกลิ่นหอมก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ผัด
และหญิงก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปแบบนี้ค่ะ
คะ
ตามด้วยแครอทลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊ว
เต้าเจี้ยว น้ำตาลมะพร้าว และผงชูรสลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันชิมรสดูนะคะ หญิงขอใส่น้ำตาลมะพร้าว
คะ
และซีอิ๊วขาวลงไปอีกเล็กน้อยค่ะถ้าได้รสชาติที่อร่อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ใส่ผักของเราลงไปเลยค่ะขั้นตอนนี้เร่งไฟให้แรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่แป้งมันของเราลงไปค่ะเร่งไฟแรงและรีบๆคนนะคะ
ค่ะ
แป้งจะได้สุกทั่วไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้หญิงจะใส่เต้าหู้บีบลงไปด้วยค่ะเต้าหู้ไข่นะคะ
ค่ะ
เอามาตัดหัวแล้วก็บีบๆลงไปแบบนี้เลยค่ะเต้าหู้ไข่บีบนะคะ
ค่ะ
จะทำให้น้ำราดหน้าของหญิงอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราดหน้าที่หญิงตั้งชื่อให้เขาว่าราดหน้าองค์หญิงค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าตาราดหน้าองค์หญิงของหญิง ดูหน้าตาของเมนูนี้แล้วพอจะน่าทานอยู่ไหมคะเราไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะคีบเส้นวุ้นเส้นของเราใส่ลงไปก่อนค่ะราดด้วยน้ำราดหน้าสูตรพิเศษของเราลงไปเลยค่ะสำหรับความพิเศษของเมนูนี้นะคะ
ดู เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะมาจากเต้าหู้ไข่ที่หญิงนำมาบีบๆใส่น้ำราดหน้าแบบนี้ค่ะปิดท้ายด้วยการใส่พริกไทยด้วยนะคะความจริงแล้วก็ราดหน้าธรรมดาของเรานี่แหละค่ะ
จาก ค่ะ ค่ะ
หญิงแค่หยิบเต้าหู้ไข่มาบีบๆใส่
ค่ะ
แล้ววันนี้อยากกินเป็นเส้นวุ้นเส้นค่ะเวลาที่หญิงกินราดหน้าผัดซีอิ๊วหรือก๋วยเตี๋ยวอะค่ะไม่ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หญิงก็จะติดการปรุงค่ะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มชิมเมนูนี้ของเรากันเลยนะคะสำหรับบางคนนะคะที่ไม่เคยกินราดหน้าเส้นวุ้นเส้นนะคะหญิงอยากแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะปกติแล้วหญิงจะเป็นคนที่ชอบกินราดหน้าเส้นใหญ่มากเลยค่ะ เส้นอื่นจะไม่กินเลยค่ะหญิงชอบกินเส้นใหญ่แล้วก็เส้นหมี่กรอบค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นราดหน้า แต่พอเอาวุ้นเส้นมาผัดกับซีอิ๊วดำนะคะ
หน้า
หญิงจะบอกว่าเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ เขาจะมีความนุ่มละมุนเข้าไปกับน้ำราดหน้าค่ะ แล้วน้ำราดหน้าของหญิงนะคะ
ค่ะ
มีความพิเศษตรงที่ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปด้วยค่ะทำให้น้ำราดหน้านะคะ
ค่ะ
มีความเข้มข้นและนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะและถ้าทำราดหน้าด้วยแป้งมันฮ่องกงนะคะ
ค่ะ
ยิ่งทำให้ราดหน้าของเราอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกค่ะอย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ คะ
บ๊ายบายค่ะ